ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วนี้ก็กลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันมีด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นนะเพื่อนๆอย่างแรกเนี่ยจะเป็น Toxic Barrel นะครับผมของชิ้นนี้เนี่ยแจกทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนะครับผมส่วนอีกชิ้นนึงเนี่ยจะเป็น Toxic Gas Mask นะครับผมของชิ้นนี้แจกทั้งหมด สามพัน นะครับผมแต่ตอนนี้ของมันออกไปแล้วประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ชิ้นนะครับเพื่อนๆส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นะคือ map Don't Move นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมก็คือ map Don't Move ก็ตามชื่อแล้วเพื่อนคือ map ห้ามขยับนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการเล่นนะครับเราก็ง่ายๆแล้วแค่เรายืน เอ เอฟ เค เท่านั้นนะครับผมโดยแต้มที่เราจะได้นะครับผมเราจะได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแต้มต่อหนึ่งวินาทีนะครับผมของวันนี้ที่ผมพามารับเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างนะเพื่อนแต่วันนี้ที่ผมพามารับกันเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองอย่างนะครับผมก็คือหน้ากากแก๊สอันนี้นะครับกับถังอันนี้นะครับเพื่อนๆถัง toxic นะครับผมจริงๆนะครับของชิ้นนี้เนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นนะเพื่อนมันจะมีหัวอีกอันนึงแต่หัวเนี่ยมันหมดไปแล้วนะผมผมบอกเลยว่าตอนแรกผมก็นึกว่ามีแค่สองชิ้นไงผมเลยจะไม่เก็บนะผมแต่ตอนนี้มันมีถังเข้ามาด้วยแล้วผมบอกเลยว่าของมันก็ ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะเพื่อนผมไปลองใส่มาแล้วผมอันแรกที่ผมจะมาซื้อนะวันนี้ก็คือหน้ากากอันนี้นะผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นถังอันนี้นะ นี่นะครับผมห้าแสนห้ากับสองแสนนะครับผมซึ่งเงินตอนนี้นะครับของผมมีอยู่ทั้งหมด แปดจุดห้า แสนนะเพื่อนผมบอกเลยว่าผมใช้ระยะเวลาเนี่ยเจ็ดวันพอดีนะครับเพื่อนเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งกดรับไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้มานะผมนี่ตัวนี้เลยก็คือไอตัวที่ login วันที่เจ็ดนะครับผมเจ็ดวันสำหรับผมเนี่ยหาได้ประมาณน่าจะล้านหนึ่งนะครับเพื่อนเพราะผมไปซื้อหัวนี้มาด้วยนะนี่นะครับหัวไอ้นูบอันนี้นะครับผมราคาแสนเจ็ดนะก็น่าจะหาได้ประมาณล้านหนึ่งพอดีนะครับผมเพราะตอนนี้ผมชนะ win เนี่ย win อันนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นเวลาข้างบนไหมครับถ้าเราชนะจนเหลือศูนย์เนี่ยเราจะบวกเพิ่มอีก สองหมื่นนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆที่เขาจะเขียนบอกข้างบนนะครับผมชนะหนึ่ง win รับเพิ่มอีก สองหมื่นนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมผมมีโค้ดมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมซึ่งโค้ดนี้เนี่ยถ้าเพื่อนคนไหนกรอกไปเนี่ยจะได้ point จำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน โค้ดนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนกดรหัสทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมอ่ะกดตรงนี้นะครับกดรหัสขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆกรอกรหัสตามผมได้เลยนะครับผมก็คือรหัส toxic นะครับเพื่อน อันนี้นั่นเองครับเพื่อนๆอ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวผม หยุดให้สักสามวิแล้วกันนะผมอ่ะหนึ่ง สองสามเสร็จแล้วให้เพื่อนกดแลกได้เลยนะครับผมอ่ะกดแลกไปครับเห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนๆก็จะได้รับทุกคนนะครับผมจะได้รับ สองหมื่นหนึ่งพัน point นะใครที่เอาโค้ดนี้ไปใส่นะครับผมมีเพื่อนก็อย่าลืมบอกเพื่อนกันด้วยนะครับผมก่อนเขาจะเปลี่ยนโค้ดนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกันดีกว่าครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเมื่อกี้หลุดไปนะผมมา ขออนุญาตซื้ออะไรก่อนดีซื้อถังก่อนเลยแล้วกันเพื่อนๆโอ้ห้าแสนห้านะผมฟาร์มมาตั้งนานไปซะแล้ว ห้าแสนห้าลาก่อนจ้า เรียบร้อยครับผมหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็อีกชิ้นนึงครับผมจะเป็นหน้ากากนะผม สองแสนครับผม โอ้ จนครับเพื่อนๆ ตอนนี้เหลืออีกแสนสองนะครับผม ถ้าของล็อตใหม่มานี่น่าจะไม่ทันนะผม ผมอยากได้แบบที่มันเป็นเซ็ตครบเซ็ตนะครับผม อ่ะ กระจัดกันไปครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมจะบอกเพื่อนๆนิดนึงครับ ใครที่จะปล่อย เอ เอฟ เค นะครับ หรือว่าใครที่มีคอมเนี่ย ผมแนะนำนะ ผมไม่แนะนำโทรศัพท์เลยนะเพื่อน เพราะโทรศัพท์มันจะร้อนมาก และโทรศัพท์จะเสียด้วยนะครับผม ใครที่มีคอมนะ เพื่อนๆก็สามารถไปโหลด Auto Click มาได้เลยครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะ อย่างผมใช่ไหม อย่างผมไม่อยู่บ้านเนี่ย ผมก็จะกดค้างอย่างนี้ไว้นะผม ผมเคยออกไปทำงานเนี่ย บางที สิบสอง ชั่วโมงกลับมายังไม่หลุดเลยนะเพื่อนๆ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะผม ไม่หลุดแน่นอนครับ แต่มันจะหลุดแค่ช่วงเดียวครับ ช่วงตอนที่แบบเกมพออัพไอเทมมาใหม่แค่นี้นะเพื่อนเราจะถูกเด้งออกยกเซิร์ฟเลยนะผม สำหรับวิธีก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อน และเดี๋ยวโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะกรอกไว้ข้างใต้ description ไว้ให้ด้วยนะผม ใครที่ไม่สะดวกพิมพ์ตามก็สามารถก๊อปไปวางได้เลยนะครับผม สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม และ อี พี หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปบอกเพื่อนกันด้วยนะครับผมสำหรับโค้ดนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ